สวัสดีครับ เรามาพูดถึงพยัญชนะผสมใน part ที่ 2 หรือ episode 2กันต่อนะครับ เป็น part จบนะฮะ ก็จะเหลือตัวพยัญชนะผสมอยู่อีกประมาณหนึ่งนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามีหลาย ๆ ตัวช่วงท้ายๆเนี่ยจะง่าย เพราะว่ามันตรงตัวแค่มาซ้อนกัน เพราะฉะนั้นมาดูตัวที่ยาก ๆ ก่อนที่เหลือนะฮะ ตัวพยัญชนะผสมนะฮะที่เหลือที่ยังไม่ได้พูดถึงคือตัว CK <coughs> C กับ K เนี่ยนะครับ CK เนี่ยเป็นคอควายเสมอ แต่ต้องจำไว้ว่า <coughs> ต้องเป็นตัวสะกดเท่านั้นนะฮะ เป็นตัวสะกดนะครับ เสมอ นั่นก็หมายความว่า CK ไม่สามารถไปอยู่ตรงหน้าคำได้ จะต้องอยู่ท้ายคำใช่ไหมคำว่าตัวสะกดคืออยู่ท้ายคำถูกไหมฮะCK นะครับ เป็นคอควายเสมอ จริงๆ C ก็คอควาย K ก็คอควาย เอาควายบวกควายเป็นควาย ก็ตลกดีนะภาษาอังกฤษนะฮะ <laughs> ก็เป็นคอควายเหมือนเดิม เพียงแต่เขาหาตัวพยัญชนะมาเพิ่มให้มันดูหลากหลายนะฮะ เป็นตัวสะกดลงไปอ่ะตัวต่อไปตัวนี้ระวังให้ดีนะครับ ตัว G กับตัว H GH มีประเด็นตรงไหน ตรงที่ว่าถ้ามันอยู่หน้าคำเนี่ยกอไก่วงเล็บเป็นกอไก่ก่อน อันนี้คืออยู่หน้าคำเสมอ อยู่หน้าคำนะฮะ แต่เชื่อไหมถ้ามันอยู่ท้ายคำมันจะเป็น ฟอฟัน อยู่ท้ายคำเป็นตัวสะกดอะว่าง่ายๆอยู่ท้ายคำก็เท่ากับตัวสะกดนั่นแหละนะฮะโอเค ตัว GH เป็น ฟอฟัน เมื่ออยู่ท้ายคำหรือเป็นตัวสะกด แต่ถ้าอยู่หน้าคำเป็นกอไก่ ก็มีศัพท์ที่เขียนด้วยตัว GH แบบนี้อยู่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะ ต้องค่อยๆจำเอา แล้วยังมีกรณีหนึ่งคือไม่มีเสียงนะฮะ ไม่มีรูปด้วยนะ หมายความว่าไง คือมี GH ไว้เฉยๆอะเหมือนว่างเปล่าอะเสียงลมเสียงแรงอะไรเงี้ย คือเขียนไว้แต่เวลาออกเสียงมันก็จะไม่มีเสียง GH อยู่ คือไม่มีอะไรเลยอะนะฮะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ค่อนข้างงงๆหน่อยนะครับ ตัวต่อไปนี้สำคัญเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัว 3 ตัวรวมกัน ซึ่งนานๆจะมีสักตัวหนึ่ง ตัว G ตัว H ตัว T ตัวนี้จะเป็นทอทหารเสมอนะฮะ เป็นเสียงทอว่างั้นนะครับ ตัวนี้ต้องจำไว้ว่าเป็นตัวสะกดเสมอเช่นเดียวกัน ไม่สามารถไปอยู่หน้าคำได้ เป็นตัวสะกดเสมอนะฮะหลายๆตัวจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ จริงๆถ้าเขียนแบบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ไว้ข้างหลังนี้นะครับ ไม่เป็นไร ไม่ได้สำคัญมากต่อไปนะครับ คือตัวนี้ P กับ N เท่ากับนอหนู จบวงเล็บอยู่หน้าคำเท่านั้นอยู่หน้าคำเสมอ เป็นพยัญชนะต้นว่างั้นนะฮะ จริงๆเราจะใช้คำว่าอะไรก็ได้ให้เข้าใจแล้วกัน อีกตัวหนึ่งคือ PS ก็จะเป็นซอโซ่ ก็อยู่หน้าคำเช่นเดียวกัน สองตัวนี้วิธีการเขียนจะเหมือนกัน คือเอาวางไว้หน้าคำนะฮะ ให้สังเกตว่า N เป็นนอหนู S เป็นซอโซ่ ไม่รู้จะมี P ไว้ทำไม แต่คำที่มีลักษณะนี้ก็มีอยู่หลายคำให้ระวังให้ดีนะฮะ อ่ะ เอาละ รู้สึกว่าผมจะตกไปตัวหนึ่งคราวที่แล้วไม่ได้พูดถึงไว้ก็คือ W กับ R แต่มันไม่ยากอะไรครับ มันเป็นวอแหวนกับรอเรือ แต่เวลาออกเสียงเนี่ยออกเสียงเป็นรอเรือนะฮะ ออกเสียงรอนะ ก็ไม่รู้จะมีวอแหวนไว้ทำไมเหมือนกันวอเป็นจริงๆภาษาอังกฤษตัว R เนี่ยมันจะมีการแบบ อย่างที่ผมเคยบอกอะออกเสียงยากนิดหนึ่งนะฮะ ต้องมีการห่อลิ้นหนึ่งเวลาพูดนะ wrong เนี่ยนะโอเค เดี๋ยวให้ยกตัวอย่างให้ดูอีกทีแล้วกัน เอาละครับ รู้สึกว่าจะครบหมดแล้วนะฮะ ตัวพยัญชนะผสมที่เอาตัวนั้นมาบวกตัวนี้ตัวนี้บวกตัวนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้จำไว้จดไว้ก็ได้นะฮะ ถ้ามีโอกาสก็จดไว้บ้างอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรใน YouTube มันจดง่ายอยู่แล้วอ่ะ ทีนี้ผมจะให้ดูว่ามันมีอยู่บางกรณีที่ต้องระวัง อันนี้คือพวกที่ผสมแล้วมีการเปลี่ยนไปนะฮะ ให้ระวัง คือจริงๆ พวกนี้มีการเอาตัวนั้นมาบวกตัวนี้แล้วมันจะมีการเปลี่ยนเป็นตัวอื่นไปจากที่เคยเป็นตัวเดิมอะนะจากเคยเป็นกอไก่เป็นตัวนู้นบ้างตัวนี้บ้างเลยก็ว่าไปอย่างเงี้ย แต่ทีนี้มันมีกรณีหนึ่ง เป็นพยัญชนะผสมเหมือนกัน แต่ว่ามันตรงตัวฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกคำควบกล้ำหรือไม่ก็ตัวที่สะกดซ้อนกันนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นกรณี C กับ R เงี้ย C คอควาย R รอเรือจบไหม C ตัว L คอควายรอลิงเนี่ยมันก็ตรงตัวไหมเป็นแบบลักษณะเหมือนกับควบกล้ำไปเลยอ่ะ G กับ R เงี้ยกอไก่รอเรือ G กับ L กอไก่รอลิงใช่ไหม B R บอยไม้รอลิง B B L เอาพูดกลับกัน <laughs> ไม่เป็นไร B L B L แล้วก็เป็น B R เป็นบอยไม้รอเรืออะไรเงี้ย ก็คือพวกนี้ก็จะเป็นตัวพยัญชนะผสมควบกล้ำกันไปเพราะมี R กับ L ตามหลังเนี่ยซึ่งจริงๆก็มีเยอะนะ F เงี้ย F R ก็ for fun รอเรือใช่ป่ะ F L ก็ for fun รอลิง ตรงตัวไปเลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะไม่ยากอะไร P R พอพานรอเรือ ไม่เอาพรนะไม่เกี่ยวนะไม่ได้ให้พรอันนี้ P L พอพานรอลิงเนี่ยเป็นพวกตัวควบกล้ำทั้งหลาย ก็จะประมาณนี้ ก็คงไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากอ่ะ T R ถ้ากระท้อทหารรอเรือเนี่ยก็ตรงตัวอ่ะพวกนี้อยู่หน้าคำพวกนี้จะเป็นพวกที่อยู่หน้าคำก็จะควบกล้ำด้วย R กับ L ผมเคยเจอกรณี W บ้างเช่น T W อย่างงี้ก็ออกเสียงเป็นทวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับTwilight 12อะไรเงี้ยเป็น T W ซ้อนกันประมาณนั้น ตัวควบกล้ำด้วยวอแหวนเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่ะ ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกที่ตัวเป็นตัวสะกดข้างหลัง อ่ะไหนพูดแล้วก็พูดให้มันจบๆไปเลยนะ โอเค พวกที่เป็นตัวสะกดอยู่ท้ายคำเอาผมยังไม่ลบแล้วกันนะเผื่อใครยังอยากจะดูข้างบนอยู่ นี่อย่างกรณีเอา n กับ d มาตามหลังเนี่ยสังเกตผมจะขีดเส้นไว้ข้างหน้านะฮะ ก็จะเป็นตัวที่สะกดด้วยนอนหนูแล้วมีเสียงดึข้างหลังเห็นไหม นอนหนูแล้วเสียงดึ เสียงดอเด็กนั่นเอง หรืออาจจะมีบางตัวเป็น n กับ t เงี้ยก็เป็นนอนหนู แล้วก็มีเสียงทึข้างหลังก็ว่าไปตามตัวเหมือนกัน พวกนี้เป็นตัวสะกดที่ลงท้ายแล้วก็ เรียงตามตัวเลย M กับ P อย่างเงี้ยอ่ะ ก็สะกดด้วยมอม้าแล้วก็มีเสียงพอพานพึข้างหลังก็ว่าไป นะครับ อย่างเช่นคำว่า camp เนี่ย camp อย่างนี้เป็นต้น ก็คงไม่ยากอะไรนะฮะ อาจจะมีตัวอื่นเช่น L กับ P เงี้ยคำว่า help เงี้ยลอลิง แล้วก็พอพาน ไว้ข้างหลังท้ายคำถ้าเจอตัวลักษณะนี้ให้เรียงไปตามตัวปกติเลยครับ จะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ผสมกันแล้วเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ย้อนกลับไปดูที่ episode แรกกับต้น episode 2นะฮะ อันนี้เป็นช่วงท้าย episode 2ละเฉพาะเรื่องของการใช้พยัญชนะผสมนะ โอเค ก็ประมาณนี้ เอาละครับ ก็หวังว่าคงจะได้ ความรู้จากเรื่องนี้ไปแล้วว่าอะไรผสมอะไรเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาคำพวกเนี้ยตัวอักษรพยัญชนะพวกเนี้ยไปเขียนเป็นคำจริง ๆ แล้วก็หัดอ่านภาษาอังกฤษกัน ค่อยๆเริ่มหัดไปทีละ step step เราก็จะค่อยๆอ่านภาษาอังกฤษได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ว่ากันไป อ่ะ เอา content ตรงนี้นะฮะไปประกอบกับที่ผมเคยทำไว้คือสอนเรื่องการอ่านตัว A มาตั้งแต่แรก ย้อนกลับไปดูที่คลิปเก่าๆนะครับ แล้วเอาตัวพวกนี้ไปบวกตัวนู้นบวกตัวนี้ได้เลยนะฮะ เรื่องตัวพยัญชนะผสมเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะฮะ พยายามให้ดีระวังให้ดีว่า CS เป็นชอช้างเป็นอะไรก็ว่าไป SS เป็นชอช้าง NG เป็นงองูตรงนี้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ มีโอกาสได้ใช้เยอะๆแน่นอน ตัวพยัญชนะผสม มีอยู่ตามคำศัพท์ทั่วๆไปมากมายในภาษาอังกฤษ นะครับ เรียนแล้วเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ขอบคุณมากที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย